ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทไบโอคอปเซ็นเตอร์จำกัด ผมอาจารย์กู้เกียรติสกุลชัย วันนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของแผนรายได้ หรือแผนการตลาดของบริษัทนะครับ ว่าสามารถที่จะนะครับตอบสนองนะฮะในสิ่งที่ท่านได้คาดหวังอย่างไรนะครับ ปกติแล้วคนเราเป็นไงครับ มีความฝันใช่ไหมครับ หลายท่านอาจจะฝันในเรื่องของอยากมีบ้านหลังใหญ่ หลายท่านฝันอยากมีบ้านมีรถยนต์นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะสร้างฝันให้เป็นความจริงได้อย่างไรนะครับ กับธุรกิจไบโอคอปของเรานะครับ เรามาดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปัญหามีอะไรบ้าง คนส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของเงินนะฮะในเรื่องของเวลานะครับ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะครับ เงินเนี่ยถึง 90% นะฮะนะครับ เวลาเนี่ยบางคนมีเงินอาจจะไม่มีเวลานะครับ หลายคนไม่มีทั้งเงินและก็เวลานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับ ประมาณ 5% นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าวันนี้เนี่ยนะครับ คนที่จะสร้างความฝันให้เป็นจริงได้นั้นเนี่ยเขาจะมีรายได้ใหญ่ๆนะครับ หลักใหญ่ๆเนี่ยมาจากทางไหนบ้างนะครับ คนเราเนี่ยนะครับจะมีรายได้ใหญ่ๆ2ทางก็คือ active income นะครับ รายได้ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นรายได้ที่ต้องทำงานนะครับ หยุดไม่ได้นะครับ เช่นนะข้าราชการนะครับ ลูกจ้างนะครับ หรือเจ้าของกิจการขนาดเล็กนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ passive income นะครับ อันนี้เขาทำงานแล้วเขาสามารถที่จะหยุดได้
นี้เราจะเป็นสมาชิกบริษัทไบโอคอปนะครับ ก็คือเริ่มต้นง่ายๆนะครับ สมัครสมาชิกเพียง 300 บาทนะครับ เอกสารที่ใช้ในการสมัครสมาชิก ก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะครับ กับสำเนาบัญชีธนาคาร ทุกธนาคารนะครับ ยกเว้นธนาคารออมสินนะครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้ว เราจะได้อะไรจากไบโอคอปบ้างนะฮะเราจะได้คู่มือการทำธุรกิจนะได้กาแฟ1กล่องนะครับมูลค่า140 บาท ได้เว็บไซต์ขยายงานออนไลน์ผ่านมือถือฟรีนะครับ แล้วก็ยังได้รับโอกาสสร้างรายได้ 8 ช่องทางนะครับ การสร้างรายได้ 8 ช่องทางนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ช่องทางที่ 1 โบนัสขายปลีกนะครับ 35% 2. โบนัสแนะนำหรือค่าแนะนำนะครับ 4 ชั้นลึก 60% 3. โบนัส Week Strong นะครับหรือค่าบริหาร 30-35% 4. Matching โบนัส 5 ชั้นลึก 200% 5. โบนัส MTA 15 ชั้น 150% 6. All Sale 12% แล้วก็ทางที่ 7 และ 8 ก็คือยอดขายนะครับผ่าน center และก็ mobile รวมถึงคลังสินค้า 10-15% นะครับเรามาดูว่าวันนี้กำไรขายปลีกนะครับทางที่1นะฮะเราจะได้ 25-35% เมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกแล้ว สินค้าทุกตัวนะครับเราจะซื้อในราคาสมาชิกนะฮะแล้วขายในราคาขายปลีกหรือในราคาข้างกล่องนั่นเองนะครับ แล้วก็สินค้าทุกตัวจะมีคะแนนหรือ PV เพื่อนำไปคำนวณโบนัสตามแผนรายได้ของบริษัทนะครับ หน้าที่นี้ยกตัวอย่างปุ๋ย เราซื้อปุ๋ยในราคาสมาชิก640 บาทแต่ไปขาย740 บาทเรากำไร100 บาทแล้วยังมีคะแนนอีก100 คะแนน หรือภูคาวเราซื้อในราคาสมาชิก950 บาท ไปขายในราคาขายปลีก 1,500 บาทกำไร550 บาทแล้วก็ยังมีคะแนนให้เราด้วยอีก225 คะแนนนะครับนำไปคำนวณตามแผนรายได้นั่นเอง เรามาดูในเรื่องของตำแหน่งทางธุรกิจกันก่อน นะครับวันนี้เราจะมีรายได้ตามแผนรายได้ของบริษัทนะฮะ เราจะต้อง มีตำแหน่งทางธุรกิจ ตำแหน่งที่1ก็คือตำแหน่ง M ก็คือซื้อสินค้าสะสมให้ครบ500คะแนนนะครับตำแหน่งบอล ซื้อสินค้านะครับส่วนตัวให้ครบ 1,000 คะแนนนะครับส่วนตำแหน่ง Silver ก็คือซื้อสินค้าให้ครบ 2,000 คะแนนแล้วก็ไปแนะนำ นะครับ2บอลนะครับตามตัวอย่างนี้ก็คือถ้าเราจะเป็น Silver นะครับเราก็ไปแนะนำซ้าย 1,000 คะแนนขวา 1,000 คะแนนรวมทั้ง top up ตัวเองอีก 1,000 คะแนนเราก็จะเป็นตำแหน่ง Silver นะครับตำแหน่งที่ 4 ก็คือตำแหน่ง Gold นะครับวันนี้เราซื้อส่วนตัวให้ครบ 3,000 คะแนนแล้วก็ไปแนะนำนะครับให้เขาพัฒนาจาก2บอลเป็น2 Silver นะครับเราก็จะเป็นตำแหน่ง Gold นะครับส่วนตำแหน่งที่ 5 ก็คือแพลตินัม ซื้อส่วนตัวให้ครบ 4,000 คะแนนแล้วไปแนะนำเพิ่ม 4S นะครับส่วนตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่ง Diamond ซื้อส่วนตัวให้ครบ 5,000 คะแนนแล้วก็แนะนำให้ครบ8 Silver นั่นเอง เรามาดูรายได้ทางที่2นะครับค่าแนะนำ นะครับตามแผนรายได้จ่าย 60% นะครับ4ชั้นลึกถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง Diamond วันนี้เราไปแนะนำนาย A มานะครับนาย A ถือว่าเป็นชั้นที่1หรือชั้นลูกของเราบริษัทจ่าย 30% นะครับ นายกอไก่นะครับนาย A ไปแนะนำนายกอไก่มานะครับ นายกอไก่ก็คือชั้นหลานเรานะครับบริษัทจ่าย 10% นายกอไก่ไปแนะนำนายขอไข่มานะครับ ถือว่าเป็นชั้นที่3หรือชั้นเหลนนะเราได้ด้วย 10% นะครับนายขอไข่ไปแนะนำนายคอควายมา ก็คือชั้นโหลนหรือชั้นที่4เราได้ด้วยอีก 10% นะครับถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง Diamond โบนัสทางที่3 Weak Strong Team จ่าย 30-35% ตามตำแหน่ง นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเราจะสร้าง ทีมนะครับจะแบ่งเป็น2ทีมทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะครับบริษัทจ่ายฝั่งทีมฝั่งที่มีคะแนนข้างน้อยจ่าย 20% นะครับจะจ่ายข้างที่มีคะแนนมาก 10% นะครับวันนี้ตามตัวอย่างเนี่ยนะครับทีมทางซ้ายนะครับเป็นทีมฝั่งแข็งทีมทางขวามือเป็นทีมฝั่งอ่อน คำนวณให้ 30% นะครับตามตัวอย่างก็คือ ฝั่งอ่อนมี 8,000 คะแนนคูณด้วย 20% ก็คือ 1,600 บาท ฝั่งแข็ง นะครับเราใช้คะแนนฝั่งอ่อนเป็นเกณฑ์นะครับก็คือ 8,000 คูณด้วย 10% ก็คือ 800 บาท นะครับรวมแล้ว 2,400 บาทคำนวณจ่ายให้กับเรา นะครับส่วนคะแนนที่เหลือนะครับอีก 2,000 คะแนนเก็บไว้คำนวณในวันถัดไป นะครับส่วน โบนัส Weak Strong Team นั้นเราจ่ายตามตำแหน่งเรามี limit การจ่าย นะครับถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง M วันนี้เรามี limit อยู่ที่ 2,000 ต่อวันหรือ 60,000 บาทต่อเดือนถ้าเราเป็นตำแหน่งบอลนะครับบริษัทจ่ายไม่เกิน 4,000 บาทหรือ 120,000 ต่อเดือน ถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง Silver นะครับบริษัทจ่ายไม่เกินวันละ 8,000 บาทหรือ 240,000 ต่อเดือน ในตำแหน่ง Gold นะครับวันละไม่เกิน 14,000 บาทหรือ 420,000 ต่อเดือน ส่วนในตำแหน่ง Diamond นั้นนะครับสูงสุดนะครับบริษัทจ่าย 35,000 บาทต่อวันหรือเดือนละไม่เกิน 1,50,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ รายได้ทางนี้คำนวณทุกวัน นะครับสรุปรวมทุกวันศุกร์จ่ายในวันศุกร์ถัดไป นะครับ รายได้ทางที่ 4 Matching Bonus จ่าย 200% นะครับ Matching Bonus นั้น จ่ายจากรายได้ ของรายได้ฝั่งแข็ง นะครับตำแหน่ง M นั้นไม่ได้รับ Matching นะครับตำแหน่งบอลนะฮะได้ชั้นเดียวก็คือชั้นลูก 100% ตำแหน่ง Silver ได้ 2 ชั้น 100 กับ 40 นะฮะก็คือลูกกับหลาน ตำแหน่งโก 3 ชั้น 10 100 40 แล้วก็ 20 นะครับแพลตินัม100 แล้วก็ 40 แล้วก็ 20 แล้วก็ 20 นะครับแต่ถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง Diamond เราได้ 5 ชั้นลึกเลยนะครับก็คือชั้น 1 หรือชั้นลูกเนี่ย 100% หลาน 40 เหลน 20 โหลน 20 แล้วก็รวย 20 แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ การรับรายได้ทางที่ 4 หรือ Matching Bonus เราต้องรักษาสิทธิ์ในการรับด้วยนะครับตำแหน่ง Bronze กับ Silver จนถึง Platinum Gold Platinum รักษาสิทธิ์ 200 คะแนนต่อเดือน ส่วนตำแหน่ง Diamond 300 คะแนนนะครับต่อเดือนเป็นเงิน ไม่เกิน1,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับ การรับรายได้นะครับ Matching Bonus นะครับคำนวณทุกวันจ่ายทุกวันศุกร์ถัดไป นะครับเรามาดูรายได้ทางที่ 5 หรือโบนัส MTA นะครับ คำนวณ 15 ชั้นลึกตามตำแหน่งนะครับวันนี้ถ้าท่านอยู่ในตำแหน่ง Diamond ท่านได้รับ ชั้นละ 10% 15 ชั้นลึกนะครับถ้าท่านอยู่ในตำแหน่ง Gold นะครับกับแพลตินัมท่านได้รับ 10% 10 ชั้นนะครับส่วนท่านที่อยู่ในตำแหน่ง Bronze กับ Silver ท่านจะได้รับ 7 ชั้นนะครับหรือ 70% นั่นเอง นะครับแล้วการคำนวณก็ roll up ด้วยนะครับ ถ้ารหัสไหนไม่ได้รักษาสิทธิ์ในการรับนะครับแผนก็จะ roll up ขึ้นไปให้กับท่าน คำนวณนะฮะทุกเดือนจ่ายโบนัสทุกวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะครับ เรามาดู เฉลี่ยนะครับรายได้ นะครับของการรักษาสิทธิ์ นะครับวันนี้ถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง Diamond นะครับ เราได้รับ 15 ชั้นลึก นะฮะ เรามีสิทธิ์ได้รับนะครับ ถึง 655,360 บาทถ้าเราแนะนำแค่ 2 คน แต่ถ้าเราแนะนำ4 คนนะครับเราสามารถที่จะมีรายได้ ถึง 1,300,000 กว่าบาท ตรงนี้ใน 1 เดือนนะครับ เรามาดูรายได้ทางที่ 6 หรือตำแหน่งเกียรติยศ วันนี้เนี่ยถ้าท่านเป็น Diamond แล้วนะครับ ท่านไปแนะนำนะครับ4 Diamond แนะนำตรงนะครับ4 Diamond นะครับแล้วสร้างคะแนนข้างอ่อนครบ 300,000 คะแนนนะครับวันนี้ท่านจะมีรายได้ All Sale 4% นะครับ แต่ถ้าท่าน เป็นดีๆแล้วท่านไปแนะนำตรง8 Diamond แล้วมีคะแนนข้างอ่อนครบ 500,000 คะแนนนะครับวันนี้ท่านจะมีสิทธิ์รับ รายได้ 3% เป็น 7% นะครับแต่ถ้าท่าน เป็นดีๆแล้วนะครับท่านไปแนะนำให้ครบ12 Diamond แล้วมีคะแนนข้างอ่อนให้ครบ1ล้านคะแนนท่านก็จะได้รับอีก 3% รวมตรงนี้ 10% นะครับส่วนตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือ มงกุฎทูตหรือ CA นะครับวันนี้ท่านต้องแนะนำซ้าย1 Crown Diamond ขวา1 Crown Diamond ท่านก็จะได้รับอีก 2% นั่นเองนะครับ โบนัสตำแหน่งเกียรติยศจ่ายทุกวันที่ 25 ของเดือนถัดไป เรามาดู โบนัสทางที่ 7 และ 8 ยอดผ่านศูนย์ center mobile คลังสินค้านะครับวันนี้ เราสามารถที่จะเปิด mobile ได้ยอดเงิน 50,000 บาท นะครับเราจะได้คะแนน 5,000 คะแนน นะครับแจ้งเข้ารหัส นะครับผู้ที่เปิด mobile ทั้งหมดนะครับสิทธิประโยชน์ของ mobile นะครับวันนี้เราจะเปิดเป็นอาหารเสริมหรือฮอร์โมนนะครับก็ได้รวมกันได้นะครับท่านสามารถที่จะรับค่าคีย์ใบสมัครใบละ30 บาท นะครับท่านจะได้รับค่าคีย์นะครับหรือ PV ที่ผ่าน mobile ของท่าน 6% นะครับท่านที่เปิด mobile จะได้รับสินค้าเป็นของแถมมูลค่า 8,000 บาทนะครับสินค้าเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ส่วน นะครับท่านที่จะเปิด center วันนี้หรือคลังสินค้าจะต้องมีตำแหน่งตั้งแต่ตำแหน่ง Gold ขึ้นไปนะครับถึงจะเปิด center ได้นะครับ center เปิดใช้วงเงิน 200,000 บาทขึ้นไปถ้าเป็นปุ๋ยก็คือ16 ตัน นะครับสิทธิของ center ก็คือวันนี้ท่านจะได้ยอดผ่าน center 10% นะครับวันนี้ท่านจะได้ค่าคีย์ใบสมัครนะครับอีกใบละ50 บาท นะครับส่วนคลังสินค้า นะครับเปิดด้วยยอดเงิน 1,550,000 บาทนะครับวันนี้ท่านจะได้แค่ค่าคีย์ใบสมัคร50 บาทต่อ1ใบ ท่านจะได้ยอดผ่านคลังของท่าน 15% ของ PV นะครับที่ฟังมาวันนี้การตัดสินใจนะครับขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับวันนี้ถ้าคุณฟังแล้วผ่านไป ไม่ได้สมัครอะไรวันนี้ชีวิตคุณก็อยู่เหมือนเดิม นะครับแต่ถ้าวันนี้ คุณตัดสินใจเป็นสมาชิกกับไบโอครอปแล้วคุณเริ่มลงมือทำนะฮะ แต่ถ้าคุณทำไม่สำเร็จ คุณก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่วันนี้ถ้าคุณสำเร็จนะคุณตัดสินใจทำธุรกิจไบโอครอป คุณสำเร็จชีวิตคุณเปลี่ยน นะครับความฝันนะไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ นะครับหรือการท่องเที่ยว นะครับวันนี้ฝันก็จะเป็นจริงได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่าน จงประสบความสำเร็จกับธุรกิจไบโอครอป ร่ำรวยเงินล้านกันทุกท่านสวัสดีครับ